อะไรอะ อะไร พี่แสง ทำไม กูไม่ได้ตั้งใจนะ พี่แสง ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ อุ้ยดีจังเลยเนี่ยวันเนี้ยเจอประทัดด้วย
อืม ก็หนูจะพาแพนด้ามาเล่นฝังทรายสิพี่กุ๊ก
โอ้ยไม่ใช่หรอกค่ะเนี่ยเป็นทรายที่เขาเอามาไว้นี่ใช่แพนด้าอยากเล่นเหรออยากเล่นไหม
อืม โอ้แพนด้ากินวิปครีมอะไรนะพี่กุ๊ก
โอ้โอ้โอ้ อะไรคะ
น่ะติดปากก็น่าน่ะวิปครีมเหรอ
เฮ้ยนี่มันฟองน้ำลาย
โอ้ยเราเอาอะไรมาเล่นบ้างเนี่ยพี่กุ๊ก
นี่นะคะก็จะมีบัวกระต่ายนี่บัวกระต่ายตัวนี้
อืม
แล้วก็จะมี กระเทียม
อุ้ยกระเทียมเนี่ยของโปรดพี่เลยพี่กุ๊ก
นี่ ใช่เอามาผัดข้าวกินได้เลยนะเฮ้ยได้ที่ไหนเรา
เออ
แล้วก็นี่ ไข่มังกือ
ไข่มังกร
นี่แพนด้าชอบมากเลยนะคะเนี่ยถ้าเราจุดนะแพนด้าจะวิ่งเข้าใส่ได้เลยนะ
โอ้ยอันตรายนะพี่กุ๊ก
แล้วก็อันนี้ก็คือ อะไรอะ ดิสโก้ไข่มังกรอันนี้ต้องจุดกลางคืนนะคะ
อืมมันเต้นได้ด้วยเหรอพี่กุ๊ก
นี่ ดิสโก้ไข่มังกรไม่รู้สิมันแตกต่างจากไข่มังกรนี่ยังไงเนาะ อะ
เออเคยเห็นคลิปอะพี่กุ๊ก น่าจะคนจีนหรือเปล่าที่หมามันคาบประทัดวิ่งเข้าในบ้านนะพี่กุ๊ก
โอ้ แต่ว่าแพนด้าไม่ทำอย่างนั้นหรอกเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะลองเล่นอันนี้ดู เล่นบัว กระต่ายนะคะ โดยที่ฝังดินนี้นะอ่ะนะ 1 2
เล่นไปเรื่อยพี่กุ๊ก
เห็นไหมเขาไม่ไปไหนเลยโอ้โห
พุ่งใส่หน้าเขาไงพี่กุ๊กเมนูต่อไปพี่กุ๊ก
นี่ก็คือควันสี
อืม
นี่แล้วก็เอาหนีไว้ตรงนี้เลย
เฮ้ยไม่ใช่พี่กุ๊ก
ฮะ
มันจะร้อนหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เออ
อ่ะ งั้นฝังไว้ที่ทรายนะคะ นี่อ่ะ เอาแล้วนะเราจะมาจุดตอนกลางวันดู ว่าจะสวยไหม โอ้ โอ้ เป็นควันที่ออกมาจากทราย โอ้แพนด้าสำลักควันไปแล้ว โอ้ สวยมาก อุ้ย ดูสิ
ควันสีส้มพี่กุ๊ก
สวยมากอ่ะโอ้
มีสีอื่นไหมพี่กุ๊ก
มีสีอื่นไหม นี่มีสีเขียว อ่ะ นี่แล้วก็จุดเลย โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้
โอ้สีเขียวจริงด้วยพี่กุ๊ก เหมือนหนังแม่มดเลย
โอ้โอ้มันเอ้ยตรงนี้เป็นสี
เฮ้ยออกม่วงด้วยพี่กุ๊ก
ม่วง อุ้ยสวยมาก โอ้
เหมือนหนังแม่มดเลย
โหใช่ไหมมีทั้งสีเขียวสีม่วงอะเจ๋งสุดๆไปเลย โอ้โห
หมดแล้วพี่กุ๊ก อะไรนะพี่กุ๊ก
เอ๊ะแล้วจะเล่นอะไรต่อดีล่ะเนี่ย พี่กุ๊กอะอยากเล่นสิ่งที่มันดังๆสามบ้านแปดบ้านรีบถึงหน้าปากซอยไปเลย
เฮ้ยพี่กุ๊ก เมื่อกี้เห็นในบ้านอะมีกล่องนึงอะประทัดอันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่กุ๊ก
จริงเหรอ อุ้ยอ้าวงั้นอันนี้ใครเอามาไว้เนี่ยมีแค่นี้
เฮ้ยพี่กุ๊กขอลองกระเทียมหน่อย
กระเทียม
เอามาใส่เต็มกำมือเลย
เหรอ อ่ะ
เอาอีกพี่กุ๊ก แล้วก็พี่กุ๊กเคยเห็นตลกเขาเล่นกันไหมพี่กุ๊ก
อะไรไงคะ
เล่นแบบขว้างหัวไงพี่กุ๊ก นั่นน่ะตรงนั้นนะพี่กุ๊กน่ะตรงนั้นน่ะ ดูดิอันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ดูดิโอ้โห
โอ้
เนี่ย อันเนี้ย เมื่อก่อนพี่เขาจะตาแปะเนี่ยพี่กุ๊ก
ตาแปะอุ้ยอันนี้อย่างดังเลยนะ
เดี๋ยวมันต๊บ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 นะพี่กุ๊ก
อุ้ย อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นี่พลุที่มันระเบิดกลางอากาศอะพี่กุ๊ก
ปุ้ม
ใช่มัน ตุ้มใหญ่ๆอะ
อยากเล่นอันนี้
ต้องตอนกลางคืนมันจะสวยพี่กุ๊ก
อ๋อใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะโอ้อันนี้
นี่ไฟแช็กพี่กุ๊กไม่ใช่
ไฟแช็กอันนี้ไฟไม้ขีด
ไม่ขีด
เอออุ้ยอันนี้
โอ้ย
อุ้ย
นี่อันใหญ่ก็เริ่มเลยอ่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อันนี้มันเหมือนลูกระเบิดเลยนะ
โอ้เหมือนระเบิดยักษ์เลยพวกประทัดยักษ์หรือเปล่า
จริงเหรอ
เฮ้ยแล้วเราชวนพี่แสงมาเล่นนะพี่กุ๊กกุ๊กข้างหลังแล้วนะ
โอ้ ใช่ใช่พี่แสงพี่แสงมาเล่นประทัดยักษ์กับกุ๊กกุ๊กดีกว่าค่ะเร็วๆ
อะไร
มาเล่นประทัดเร็ว
ทำอะไรน่ะ เฮ้ยมาเล่นอะไรช่วงนี้มันไม่ใช่ลอยกระทงนะ มาช่วยพี่กวาดบ้านดีกว่าแล้ว
ไม่อะค่ะกูขี้เกียจกูจะเล่นเนี่ยจะเล่นประทัดจะเล่นประทัดยักษ์เนี่ย
ไร้สาระงานการก็ไม่มาช่วยกันทำไม่ต้องเข้าบ้านเลยวันเนี้ย
เชื่อไม่เข้าก็ไม่เข้า
โอ้ยพี่แสงหงุดหงิดไปนู่นแล้วพี่กุ๊กนะ
แค่ชวนเล่นแค่นี้ก็ไม่เล่นด้วยกันแพนด้าก็กลัวควันหายไปไหนก็ไม่รู้
นั่นสิพี่กุ๊ก เอ๊ะมันจะดีเหรอพี่กุ๊ก อันตรายนะอันเบิ่มเลยพี่กุ๊ก จะดีเหรอพี่กุ๊ก
มันก็น่าจะดีนะคะ อะไรอะ อะไร พี่แสง ทำไม กูไม่ได้ตั้งใจนะ พี่แสง พี่แสง พี่แสงอะไรอะ พี่แสงอะไรอะ
เจ็บเจ็บแสบไปหมดเลย
กระจกกระจก
เล่นอะไรเนี่ย เลือดเต็มเลยเฮ้ยจะเสียโชว์ปะเนี่ย
ทำยังไงดีทำยังไงดี
เล่นอะไรเนี่ย
พี่แสงน่าเสียโฉม
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นประทัดอย่างนี้
พี่แสงกูขอโทษ
โอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยเลือดเต็มเลยอะทำไงอะ
อย่าไปจับค่ะอย่าไปจับ แผลโดนกระจกบาดเขาบอกว่า อย่าไปจับเดี๋ยวมันจะติดเชื้อได้ อันดับแรกพี่แสงอ่ะต้องไปโรงพยาบาล
กระจกคาอยู่บนหน้าไหมเนี่ย
เอ้ยมันก็มีเศษอยู่นิดนึงอะ
ตาละตาอยู่ดีไหมเนี่ย
ยังอยู่ค่ะดีนะที่ใส่แว่นตาไม่งั้นน่ะกระจกอาจจะบาดตาอาจจะบอด
แค่นี้ก็จะเสียชมแล้วรีบพาไปโรงพยาบาลเถอะ
โอ๊ยดีไม่เป็นอะไรมากโอ๊ยพี่แสงกูก็ขอโทษนะ โอ๊ยกระจกบานจะแตกต้องโดนแม่ด่าแน่เลยพี่แสงขอโทษนะ